สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจักรพันธ์นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชม เรื่องของกล้วยทอดนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมในการทอดกล้วยทอดที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยครับผมเป็นกล้วยทอดที่อร่อยนะครับแต่ว่าไม่อมน้ำมันนะครับผมซึ่งแหมหลายคนก็คงจะสงสัยเอ๊ะกล้วยทอดที่อร่อยแล้วไม่อมน้ำมันมันเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมจะพามาชมขั้นตอนในการทำกล้วยทอดไม่อมน้ำมันนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปตามชมในตอนนี้ได้เลยครับ มาในขั้นตอนนี้นะครับก็เราก็มาพบกับทางท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาสาธิตวิธีการ ทำกล้วยทอดนะครับที่อร่อยแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเทคนิคที่สำคัญมากสำหรับท่านที่จะเอาไปทอดเองในการทำการค้านะครับผมซึ่งข้างๆผมตอนนี้ก็นะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณหนูนั่นเองคุณหนูสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้แต่งตัวสวยเลยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทเรานะที่เรียกว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเกี่ยวกับกล้วยทอด ไม่อมน้ำมัน นะครับคุณหนูครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับที่จะใช้ในการทำกล้วยทอดอร่อยแบบไม่อมน้ำมันเนี่ยขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
เลือกกล้วยอันนี้ก็ต้องให้เป็นกล้วยหามนะคะ
ครับ ครับ
กล้วยหามเป็นสีดอกกระดังงา
เป็นออกสีแบบนี้นะครับผมก็สังเกตได้ว่าเพราะว่ามันจะ
นะคะนี่กล้วย หามนะคะ
เริ่มเหลืองบ้างแล้วก็จะมีเขียวๆอยู่บ้างนะครับผมทำไมเราถึงต้องเป็นกล้วยหามๆล่ะ
ค่ะ เพราะว่าการที่เราทอดมาเนี่ยถ้าเป็นกล้วยสุกอ่ะ
ฮะ
มันจะออกนิ่มๆคนไม่นิยมทาน
ครับ
มันคนไม่นิยมทานแล้วก็ถ้ากล้วยงอมมากเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะ
ครับ
ใช่ไหมส่วนมากกล้วยอันเนี้ยมันจะน้ำตาลน้อยเนื่องจากว่ามันไม่ได้สุกมาก
ครับ ครับแล้วทอดแล้วมันก็จะไม่สวยตรงๆมันจะงอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะดูไม่น่าทานนะคะ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกล้วยก็ต้องเป็นกล้วยหามๆนะท่านผู้ชมฮะนะครับทีนี้พอได้กล้วยมาแล้วนะครับหวีหนึ่งก็ประมาณกี่ลูกนะ
ค่ะ ค่ะ 15-16 ลูกค่ะ
ฮะ15 ถึง 16 ลูกโดยประมาณนะครับแล้วก็เลือกมาแล้วก็อย่างลูกหนึ่งเนี่ยมันหั่นได้ออกประมาณกี่ชิ้นน่ะ
ค่ะ 3 ชิ้น
โดยประมาณ3 ชิ้น
ถ้าวันไหนเราเจอกล้วยใหญ่ก็อาจจะได้ถึง4 ชิ้น
อ๋อถ้าไซส์มาตรฐานก็3ชิ้นถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็4ชิ้นอันนี้มาดูหน่อยว่าหั่นยังไงครับ
ใช่ วิธีหั่นนะคะ
ครับผม
ก็ตัดท้าย ตัดหัวตัดท้าย
อ๋อครับ
แล้วก็เอาทรงมันให้ดูทรงให้ดี
อ๋อดูทรงด้วย
โอเคนี่หนึ่งสอง
อ๋อครับผมไปแล้วนะครับ ชิ้นที่ 1มาแล้วครับ 2ครั้งก็ได้ 3ชิ้น
สาม ห้าแล้ว เราได้3 ชิ้นนะคะถามว่าทำไมเราถึงปอกทิ้งไว้แบบนี้ไม่แกะแล้วปอกเลย
ครับ ฮะ
เพราะว่ามันจะทำให้กล้วยช้ำดูไม่น่าทาน
อ๋อครับผมคือ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็ค่อยแกะออก
ว่าเป็นเทคนิคใช่ไหมคุณหนู
ใช่
ถ้าสมมติว่าเราหั่นเสร็จแล้วเราแกะออกมาเลยเนี่ยในระหว่างที่เรายังไม่ได้ไปทอดเนี่ยมันอาจจะเกิดการช้ำของกล้วย
ใช่แล้วมันจะเกิดการที่ว่ามันจะเป็น เหมือนน้ำตาลอ่ะน้ำมันจะออก
น้ำจะออกมาถ้าเราฝานไว้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้หั่นยังไม่ได้ประทานโทษยังไม่ได้แกะเปลือกมันออกมาแล้วก็เตรียมไว้อย่างนี้
ใช่อย่างเงี้ยเรา ปกติ ใช่ก็เตรียมไว้อย่างเงี้ยค่ะเตรียมไว้อย่างนี้เลย
นะครับผม อ๋อครับท่านผู้ชมฮะ นะครับก็อันนี้คือกล้วยที่นะครับท่านผู้ชมฮะเป็นกล้วยที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้แกะก็เป็นเทคนิคนะครับใครที่ชมอยู่จะเอาไปทอดเนี่ยถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรามีอะไรต้องทำอยู่อย่าเพิ่งไปแกะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวกล้วยจะช้ำนะครับอากาศจะเข้าไปเดินเยอะนะพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพร้อมแล้วคุณหนูจะเอาไปทอดจะเอาไปชุบแป้งทอดแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยแกะออกมา
นี่ ทอด แล้ว เราค่อยแกะมา
เดี๋ยวคุณหนูลองแกะให้ดูหน่อยสิฮะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยเราค่อยแกะมา
นะครับผม อย่างนี้นะฮะ
นี่ค่ะมันก็จะได้มา3 ลูก
โอ้ขาวสวยเลย นะฮะ
แล้วไม่ช้ำด้วย
ไม่ช้ำ
พร้อมที่ทอดได้เลย
โอ้นี่เป็นเทคนิคเบื้องต้นที่ดีมากเลยแล้วคนคงจะแกะไปเลย
เนี่ยค่ะ
นะฮะโอเคแล้วครับท่านผู้ชมครับก็
ค่ะ
พอทราบกันแล้วนะครับว่าเบื้องต้นนะครับก็คือการเตรียมกล้วยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกหนึ่งประมาณ3ชิ้นถ้าลูกใหญ่เนี่ยก็ประมาณ4ชิ้นนะครับก็จบเป็นการจบขั้นตอนเรื่องของการเตรียมกล้วยไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันครับและในขั้นตอนที่2นี้นะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกเช่นกันครับคุณหนูครับก็คงจะเป็นขั้นตอนของการผสมแป้งนะครับกับน้ำแล้วนะครับผมเอาแล้วครับคุณหนูครับการผสมแป้งกับน้ำเนี่ยสัดส่วนมันเป็นยังไงเบื้องต้น
การผสมแป้ง
ฮะ
อันนี้แป้งนี้น้ำหนัก500กรัม
1ถุง
1ถุง500กรัมคือครึ่งกิโลนะคะ
ครับ
เราเทใส่ภาชนะนะคะ
ใส่ลงไปถาดสแตนเลสแบบนี้เลยสะอาดนะครับผมลงไปเลยนี่คือในสัดส่วนต่อ1ถุงนะครับผมครึ่งกิโล
ใช่ค่ะ ค่ะ 1ถุงนะครึ่งกิโล
นะครับ
อันนี้คือน้ำเย็นนะคะที่เราแช่มาจากตู้เย็น นะคะ
เราทำไมเราไม่ใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำทั่วๆไปอ่ะ
ที่เราใช้น้ำเย็นเนี่ยคือทำให้แป้งเนี่ยมันรัดตัวการทอดกล้วยกล้วยก็ จะกรอบแล้วไม่อมน้ำมัน
อ๋อมันเป็นเทคนิคก็คือไงมันจะทำให้แป้งเนี่ยมันดูข้นแล้วก็จับกับตัวกล้วยได้ดี
ใช่
ก็เป็นน้ำเย็นนะท่านผู้ชมฮะ
นี่นะคะ อันนี้เราก็ใส่ตามสัดส่วนนะคะ
อ๋อจะตวงใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ตวงนะคะ
ครับผม นะครับซึ่งคุณหนูจะใส่น้ำลงไปประมาณกี่ซีซีครับเนี่ยกี่มิลลิลิตร
มัน400นะคะแต่ถ้าเกิดว่า
ฮะ ครับ
อยากให้ แป้งมันติด เยอะหน่อยก็แล้วแต่บางบ้านเขาก็ชอบกิน
ครับ
แป้งน้อยบางบ้านเขาก็ชอบกิน แป้งเยอะ
ครับผมถ้าพูดถ้าเอาตามมาตรฐานนี่ก็คือน้ำเย็นประมาณ400ซีซี400มิลลิลิตรนะครับผมนะฮะหน่วยมันเท่ากันนะครับผมถึงแม้ว่าข้างซองจะบอกว่า400กรัมก็ตามแต่ว่าหน่วยเท่ากัน1ซีซี1กรัม1มิลลิลิตรนะครับเท่ากันเพราะนั้นเนี่ยนะครับผมก็น้ำอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งพี่หนูนะฮะใจเย็นนะครับผม
400 ค่ะ ค่ะ 400
น้ำ400นะครับกับแป้ง1ถุง
1 ถุง 500กรัมคือครึ่งกิโล
500 กรัม นะครับน้ำเย็นนะยังไงต่อครับคุณหนูครับ
เราก็เทไปเลยนะคะ เทด้วยน้ำเย็นนะคะ
เราเทน้ำลงไปเลย ครับ
แล้วก็เราก็คนให้เข้ากันนะคะ
อ๋อครับนี่คือขั้นตอนการผสมแป้งกับน้ำ นะฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับแหมแค่เบื้องต้นนี่ก็ดูแล้วแหมยังไม่ทันทานกล้วยนะครับผมเห็นแป้งแล้วผมก็ทานอยากจะทานตามแล้วนะครับ อย่างนี้นะฮะ
สำหรับแป้งกล้วยทอดของเรานะครับมีความแตกต่างจากทั่วๆไปก็คือว่าเป็นแป้งกล้วยทอดที่มีนวัตกรรมครับเป็นแป้งกล้วยทอดไฮเทคนะครับที่สามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้น้ำมันที่อยู่ในกระทะนะครับแทรกตัวซึมผ่านแป้งเข้าไปในสู่ตัวของกล้วยได้นะครับนั่นแสดงว่าถ้าเราใช้ แป้งกล้วยทอดอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะกินกล้วยได้อย่างอร่อยแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยครับ
แป้งกล้วยทอดนะฮะอันไหนร้านไหนที่แบบไม่มีงาขาวมันดูจืดๆอ่ะดูไม่น่าทาน
ดูจืดๆใช่อันนี้มันจะเป็นออกเม็ดงานะคะ
อ๋อมันก็จะอยู่ในเนื้อของแป้งไปเลย
เนี่ยค่ะ ใช่
นะครับผมเป็นงาขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ปริมาณของงาขาวนี่ที่เทลงไปเนี่ยคือเราประมาณเอาได้เนาะ
แล้วแต่เราว่าอยากให้ได้งาเยอะงาน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราใส่ได้
มันเป็นอย่างนี้ถ้าใส่เยอะก็เปลืองหน่อยไม่ใช่
ใช่
<laughs> ใส่เยอะก็ดูแล้วมันอาจจะถ้าดูแล้วปริมาณมันเยอะเกินอาจจะดูแล้วมันจะมากเกินไป
ใช่
เอาให้พอดี
เนี่ยค่ะแป้งมันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะพร้อมที่จะทอดได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือแป้งนี่ก็เข้ากับน้ำเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วก็เตรียมกล้วยเตรียมแป้งติดเตาแก๊สเลยค่ะ
นะครับผม เดี๋ยวคุณหนูตักแล้วก็โชว์ให้มันยืดๆหน่อย นะครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ครับผมเห็นไหมครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเนื้อแป้งเนี่ยนะฮะ
มันจะเนียน
มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช
นะครั่บพร้อมที่จะใช้งานแล้ว
ใช่
ถ้าเปรียบกับตอนแรกที่เข้ามาก็จะเป็นก้อนๆจับตัวเป็น่ก้อนๆอยู่ตอนนี้คือเนื้อจะเข้ากันแล้ว
ใช ใช่
นะครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับอันนี้คือเบื้องต้นสำหรับขั้นตอนที่2นะครับในเรื่องของการเตรียมแป้งกับน้ำแล้วก็ใส่งาลงไปเป็นเทคนิคนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงไปชมกันครับ
ค่ะ
เอาละครับมาขั้นตอนที่3นะครับท่านผู้ชมครับจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่เรื่องของการเตรียมน้ำมันแล้วก็จะอมไม่อมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนั้นคุณหนูขั้นตอนที่3เรื่องของการเตรียมน้ำมันยังไงดีครับเริ่มต้น
ก็ จุดแก๊สก่อนนะคะ
ก็ต้องติดแก๊สนะครับท่านผู้ชมฮะ เพราะถ้าไม่ติดแก๊ส <laughs> น้ำมันมันจะไม่ร้อนนะครับผม นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไฟที่ใช้นะท่านผู้ชมครับอันนี้บอกเลยว่าไฟที่ใช้เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการเตรียมน้ำมันเหมือนกันนะครับเบื้องต้นไฟที่ใช้เป็นยังไงครับคุณหนูครับ
ไฟอ่อนก่อนนะคะ
อ่อนๆนะครับผม
ให้มันค่อยๆ
ครับผมให้มัน warm
ให้ระอุวอร์มไว้เรื่อย
ให้มัน warm น้ำมันไปในระหว่างที่ warm นะครับน้ำมันนะครับกับแก๊สเนี่ยนะครับผมเราก็หันมาดูเรื่องของแป้งสักนิดนึง
ๆค่ะ
นะว่าที่มันคนกันไว้มันคลายตัวหรือยัง นะครับผม
ถ้าเราใช้น้ำเย็นแล้วเนี่ยมัน มันยังไม่คลายตัวหรอกถ้าเราใช้น้ำเย็นนะ
อ๋อแสดงว่าถ้าผสมมาแล้วเนี่ยยังไงก็ใช้ได้นะครับอย่าทิ้งไว้นานนะครับผม
ค่ะ ระหว่างที่เราใช้น้ำเย็นน่ะทำให้แป้งอ่ะ กล้วยอ่ะกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ <laughs> นะคะ
อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นระหว่างที่เรา warm เราก็แกะกล้วยนะคะ
นะฮะมาคุณหนุ่ยก็แกะเลยนะครับผม
แกะกล้วย
แกะแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ใส่ลงไปใน ส่วนของตรงที่เป็นตัวถาดที่เราผสมแป้งไว้กับน้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับผมใส่ลงไป นะครับในนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณหนูสาธิตคนเดียวเลยก็แล้วกันนะครับผม ตามนี้นะฮะ ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับดูตามขั้นตอนของเราไปครับ ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการทำกล้วยทอดนะครับที่เรียกว่า
ไม่ยากเลยค่ะ
ออกมาแล้วอร่อยนะครับไม่อมน้ำมัน นะฮะขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ในระหว่างนี้นะครับก็ แกะไปแล้วก็ยังมีการเตรียมครับน้ำมันก็จะเริ่มค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับผม นะครับ แบบนี้นะ
เพื่อความชัวร์เรากลัวว่ามันจะ
ทำไมฮะ
ว่าน้ำมันมันจะร้อนหรือยังใช่ไหมคะ
จะเช็คเหรอ
เช็คเช็ค
อ๋อนี่คุณหนูทำอย่างนี้เลย ไม่ลอย
ตอนนี้มัน เริ่มลอยแล้วเริ่มลอยแล้วนะน้ำแป้งมันก็จะลอยขึ้น
อ๋อ
แสดงว่ามันเป็นสัญญาณที่ว่าน้ำมันใช้ได้แล้ว
ถ้าแป้งลอยขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
แสดงว่าใช้ได้
ใช้ได้ใส่ถ้วยได้เลย
ค่อยๆหยอดลงไปหรือว่าโยนลงไปเลย
อ่า <laughs> ค่อยๆหยอด
หยอดค่อยๆหยอดเอา
ค่อยๆหยอดนะคะ
<laughs> ท่านผู้ชมครับนะคุณหนูที่เป็นผู้เชี่ยวชาญบอกว่าค่อยๆใส่ลงไปนะอย่าเอาลงไปทั้งหมดทีเดียวอย่าเทลงไปเลยเดี๋ยวมันติดกัน ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขำละทีนี้นะครับโอเคนะครับก็ท่านผู้ชมดูนะฮะ
อุ้ย นะ
ตามนี้เลย นะครับ ใส่ลงไปนะครับนี่นะครับทีละชิ้น นะครับทีละชิ้น
นี่ค่ะวิธีชุบก็ชุบหน้าชุบหลัง
นะครับคือให้มันทั่วถึงทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ค่ะ
ครับ ไปใส่ลงไปนะครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะ
นะฮะ
ไฟมันก็จะขึ้นตามนี้ค่ะ
ครับผมอันนี้คือเรายังไม่ได้ไปปรับไฟอะไรเลยครับก็เป็นลักษณะของไฟอ่อน
ไม่ได้ปรับค่ะไฟอ่อน
นะฮะไปอย่างนี้ตลอดเวลาที่เรากำลังใส่แป้งใส่
ใส่กล้วย
กล้วยนะครับ
ค่ะมันก็จะลอยขึ้นมาเรื่อยๆเลย
นะฮะ อ๋อนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับที่ในกระทะเนี่ยตอนนี้ก็ จะเห็นได้ว่ากล้วยที่เริ่มมีระยะเวลาในการทอดมาสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มลอยขึ้นมาใช่คุณหนูนะฮะเริ่มลอยมาแล้วส่วนแป้งกล้วยที่เพิ่งชุบแป้งแล้วก็ลงไปก็จะอยู่ในตามก้นกระทะอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ สดๆเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ มันจะอร่อยไม่อร่อยแล้วก็อมหรือไม่อมในระหว่างที่มันทอดลอยตัวอย่างเงี้ยเราใช้เวลาประมาณโดยประมาณกี่นาทีในกระทะ
ประมาณ15 นาที
15 นาทีบวกลบ15
อ่า
ถึง 20 นาทีหรือไง
ประมาณนี้แหละประมาณเนี้ย15 ถึง 20 นาที
โอเคเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณ 15-20 นาทีแต่ถ้าสมมติว่าเราจะดูตามกายภาพดูตามหน้างานเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีนาฬิกาจับเวลาลืมไปแล้วเนี่ยดูยังไง สีของมันดูยังไง
สีมันจะออกสีเหลืองทองทอง
สีเหลืองอมทอง
ใช่เหลืองทองพอเริ่มเหลืองลงทองปุ๊บเราเร่งไฟนิดนึงแล้วเราก็คนคนคนเพื่อมันจะไล่น้ำมันมันจะได้ไม่อมน้ำมัน
อ๋อ อ๋อเลยฮะอุ้ยท่านผู้ชมถ้าอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยในเนี่ยไม่อีกไม่กี่นาทีเนี่ย เดี๋ยวคุณหนูจะทำให้ดูว่าไอการไล่น้ำมันออกจากฮะตัวเนื้อออกจากตัวกล้วยเนี่ยนะครับทำยังไงเมื่อกี้เห็นบอกว่า ถ้าเราดูแล้วว่ามันเริ่มลอยมาแล้วก็มันมีสีเหลืองอมทอง
ค่ะ
เราเร่งไฟเลย ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เร่งไฟขึ้นมาแล้วก็
พอตอนนี้เราก็กลับลองกลับดูว่าเออมันเป็นยังไงโอเคเห็นไหมมันออกสวยเลย
กลับด้าน อ๋อ อันนี้ก็ประมาณแค่ประมาณสัก 7-8 นาทีนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะลองดู
อ่าใช่ประมาณ15 นาทีแหละพร้อมขายได้เลย
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นในกล้องนี้นะครับผมในรูปนี้ก็จะเป็นกล้วยที่นะครับผ่านการทอดมาแล้วประมาณ
15 นาที
15 นาทีนะครับแล้วก็นะครับอยู่ในลักษณะสีที่เราบอกไปเมื่อสักครู่คือเหลืองอมทอง นะครับผมนะครับแบบนี้นะฮะเหลืองอมทองแบบนี้นะครับก็ตักออกมาเลย นะครับคุณหมูครับ
แก๊สเลยค่ะ
ปิดแก๊สแล้วก็ ออกมาเลยครับนะฮะ แล้วยังไงต่อพอตักมาแล้วนะครับ
เราก็มาใส่ที่พักน้ำมันนะคะ
มาพักไว้ก่อนนะครับผม มาพักไว้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาพักไว้ตรงจุดที่เป็นพักน้ำมันก็เป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มีก็พยายามหามาเพื่อที่ใช้ในการพักน้ำมันก่อนนะครับผมอันนี้คือลักษณะที่ ทอดผ่าน กระบวนการในการทอดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าพร้อมนะฮะ
พร้อมที่เสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอเค นะครับผม
นี่ค่ะ
นะฮะก็มาพักเอาไว้ข้างในมีน้ำมันนะครับผมโอเค
พร้อมที่เสิร์ฟโอเคเราก็มา
นะฮะ
ให้ตักให้แบบมีลมพัดนิดนึง
ครับผม มาพักไว้นะครับท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นหน้าร้านนะครับที่นะครับผม ที่มีตะแกรงแล้วก็มีถาดสแตนเลสรอไว้นะครับก็เป็นการเอามาพักเอาไว้
นี่ค่ะทอดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะ
อ๋อ น่าทานคุณหนู โอ้โหท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะชัดๆเลยนะครับผม
พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
อันนี้คือพร้อมทานแล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านนั้นใครที่นะครับดูอยู่ตั้งแต่ต้นนะครับขั้นตอนต้นจนถึงขั้นตอนนี้นะครับผมเรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับพร้อมทานเลยทีเดียวนะครับก็จะสังเกตได้ว่ากล้วยทอดนะครับขออนุญาตให้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ ชัดๆเลยว่า จะมีลักษณะของการที่แห้งนะครับผมเนี่ยเห็นเพื่อออกจากกระทะไม่ได้ตัดต่อเลยแห้งไม่อมน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีความสวยงามของการหั่นแล้วก็ไม่งอด้วยเพราะว่าเท่าที่ทราบจากคุณหนูเนี่ยถ้ากล้วยมันงอมจนเกินไปสุดเกินไปมันจะไม่ตรงแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็
นี่ค่ะถ้ากล้วยงอมจะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้อันนี้กล้วยงอมนะครับผมเนี่ยฮะก็จะดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เขาชอบในเรื่องของตัวกล้วยที่มี
ไม่น่าทาน ถ้ากล้วยงอมมันก็จะอมน้ำมันนิดนึง
อะไรฮะความงอมแต่ว่าของเราเนี่ยสูตรของเราคือสูตรกล้วยหำๆเอาละครับ
ไม่อมน้ำมันแล้วก็คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะน้ำตาลน้อยเพราะกล้วยมันเงาะกล้วยมันเรียกกล้วยอะไรกล้วยห่าม
ครับ โอเค โอเคนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับขั้นตอนต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ลองไปทดลองทำดูนะครับแล้วก็มันนะครับฝึกปรือวิชาก็จะทำให้ออกมาอร่อยนะครับแล้วก็น่าทานแล้วก็ไม่อมน้ำมันแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ